สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน พี่หน่อยจากสวนเกษตรทำเงินแก้วกานต์ วันนี้พี่หน่อยจะมาปลูกแตงไทยค่ะ แตงไทยเม็ดยาว ก็ขุดหลุม ทีนี้ก็ใส่ขี้วัวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน มีพื้นที่ว่าง ไถแล้วก็ปั่นเรียบร้อย ตอนแรกว่าจะปลูกมะเขือเทศ ทีนี้ต้นกล้ามะเขือเทศตาย ก็เลยเปลี่ยนแผนปลูกแตงไทยค่ะ แตงไทยพี่หน่อยก็ไปซื้อเมล็ดมาเลยซอง ปกติแตงไทยนี่พี่สาวบอกว่าปลูกง่าย เพราะว่าแกว่าแกซื้อมากินแล้วแกก็หว่าน มันก็ขึ้นให้แก แต่พี่หน่อยก็เอาทำหลุมให้เขาหน่อยเนี่ยใส่หลุมละ4เมล็ด ถ้าไม่ปลูกอะไรไว้เลยหญ้าก็เยอะ ถ้าเราปลูกของกินแล้ว ก็จะได้มีเวลาได้มาดายหญ้า ถอนหญ้าให้เขา พอเราได้กินมั่งพี่หน่อยจะทำเกษตรผสมผสาน ผสมกันไปเรื่อยๆ ตรงนี้พื้นที่ปลูกหลายอย่าง คิดว่าน่าจะขึ้นหมดนะ ขุดหลุมประมาณ35หลุม ให้เต็มพื้นที่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ไหม จะขึ้นไหม แต่ตอนปลูกแตงก็ปลูกแบบนี้แล้วก็ขึ้นเนี่ยแตงข้างๆค่ะค่ำแล้วโอ้โหยุง มืด ยุงก็เยอะ เดี๋ยว ขอปลูกให้เสร็จก่อน ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ 35 ต้น 35 หลุม มืดแล้ว พี่หน่อยก็หว่านๆไปตามหลุมที่ขุด รอลุ้นกันดูนะคะ ว่าจะงอกไหม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีว่าจะงอกขึ้นไหม ขอบคุณทุกท่านค่ะ แตงไทยงอกแล้วค่ะ ตอนนี้ได้ประมาณครึ่งเดือนแล้วมั้ง พี่หน่อยตัดหญ้าก็เลยมาถ่ายคลิป มัวแต่ยุ่งๆอยู่ นี่ค่ะ ได้อาทิตย์แล้วยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย มีแต่ขี้วัวตั้งแต่ครั้งแรก บางต้นก็ขึ้นเยอะ บางต้นก็ไม่ขึ้น พี่หน่อยก็ใช้ลักษณะไปขุดมาจากหลุมอื่นมาใส่ไว้